เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปดูเหตุการณ์หนึ่งครับอันนี้สืบภาคเจ็ดนะครับได้ร่วมกับตำรวจของสภ.สังขบุรีครับนำกำลังทำการปิดล้อมห้องเช่านะครับรวบสองชายนะครับชาวอินโดนะครับแล้วก็มีการยึดของกลางเนี่ยไอซ์แปดกิโลกรัมนะครับพร้อมด้วยยาบ้า แปดพัน เม็ดเจ้าตัวเนี่ยให้การภาคเศษแต่ว่าต้องบอกว่าไม่รอดคุกครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบของภาคเจ็ดเนี่ยพร้อมด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.สังขบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจตชดหนึ่งสามสี่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกาญจนบุรีและก็ฝ่ายปกครองนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรสีห์ครับได้นำกำลังเนี่ยวางแผนและทำการจับกุมขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักรไทยตามแนวชายแดนนะครับด้านบ้านพระเจดีย์สามองค์ในตำบลหนองลูนะหนองลู่นะครับอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสืบเนื่องก่อนหน้านี้ครับได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีขบวนการเนี่ยนำยาเสพติดจำนวนมากเนี่ยมาทำการซุกซ่อนไว้ภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์นะครับเพื่อที่จะรอการเคลื่อนย้ายแล้วก็นำสู่พื้นที่ชั้นในของไทยนะครับจึงได้ทำการวางแผนครับจากนั้นก็นำกำลังเนี่ยทำการปิดล้อมและก็ตรวจค้นห้องเช่าดังกล่าวนะครับผลจากการตรวจค้นเนี่ยพบว่าภายในห้องเช่าเนี่ยก็มีชายชาวต่างชาติจำนวนสองรายเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับจากการตรวจค้นภายในห้องเช่าเนี่ยยังพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาไอซ์บรรจุในถุงพลาสติกใสนะครับแล้วก็ห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกชาสีชาจีนสีเขียวจำนวนทั้งหมดแปดถุงครับถุงหนึ่งเนี่ยก็จะมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมถ้ารวมกันแปดถุงแล้วก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่แปดกิโลกรัมและก็มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าบรรจุในถุงพลาสติกนะครับสีน้ำเงินและก็แบบชนิดปิดเปิดนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย แปดพัน เม็ดพร้อมกับโทรศัพท์มือถือสามเครื่องเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้ทำการตรวจยึดและก็ไว้เป็นของกลางจากนั้นครับมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาทำการสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.สังขบุรีพร้อมกับตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดนะครับผลการตรวจเนี่ยไม่พบสารเสพติดในร่างกายแต่อย่างใดนะครับเบื้องต้นครับผู้ต้องหาชาวอินโดนีเซียทั้งสองรายเนี่ยยังไม่ให้การใดๆทั้งสิ้นและก็กับเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมกับมีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยเขาอ้างว่าอย่างนี้ครับว่าไม่ทราบว่ายาเสพติดดังกล่าวเนี่ยมาอยู่ในห้องเช่าของตนเองได้ยังไงนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ครับไม่ได้ปักใจเชื่อแล้วก็นำตัวเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.สังขบุรีเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับสายข่าวในพื้นที่เนี่ยนะครับได้มีการแจ้งเบาะแส นะครับไปยังตำรวจภูธรภาค เจ็ด และก็สภ.สังขบุรีเนี่ยได้มีการบูรณาการร่วมกันนะครับกับหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองทหารเฉพาะกิจหน่วย ของลาดย่านะครับของกองกำลังสุรสีห์เนี่ยได้มีการบูรณาการหลังจากได้ที่ข้อมูลแล้วก็ทำนำกำลังเนี่ยทำการปิดล้อมบริเวณห้องเช่านะครับพอผลปรากฏว่าภายในห้องเช่าเนี่ยก็มีชาวต่างชาติสองคนนะครับซึ่งเขาเป็นชาวอินโดนีเซียและก็มีการซุกซ่อนไม่ว่าจะเป็นยาไอซ์น้ำหนักเนี่ยแปดกิโลกรัมพร้อมด้วยยาบ้าอีก แปดพัน เม็ดนะครับแม่เจ้าตัวเนี่ยจะปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่นะครับเพื่อนี่แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับก็มีการควบคุมตัวมาทำการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับจะปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่แต่ของกลางเนี่ยมันอยู่ในห้องเช่าอย่างนี้นะครับก็ถือว่ามีความผิดจากนั้นครับเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยกำลังเร่งขยายผลว่ายาเสพติดเนี่ยนะครับมีการสั่งการมาจากพื้นที่ไหนและจะนำส่งที่ไหนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าแหมยาเสพติดเนี่ยช่วงนี้นะครับฝนก็ตกน้ำก็ท่วมแต่ขบวนการลักลอบขนยาเสพติดบริเวณชายแดนเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับก็มักจะเจอกันบ่อยๆแต่เหตุการณ์นี้นะครับสายข่าวของหน่วยงานที่มีการบูรณาการเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลจนกระทั่งสุดท้ายสามารถควบคุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติชาวอินโดนีเซียได้สองรายนะครับเจ้าตัวจะปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ปักใจเชื่อก็คงจะต้องหาล่ามมาทำการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีการขยายผลต่อไปซึ่งเหตุการณ์นี้ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สืบของภาคเจ็ดและก็ตำรวจของสภ.สังขบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่และก็ตม.กาญจนบุรีรวมไปถึงหน่วยทหารฝ่ายเฉพาะกิจลาดย่าและก็กรมการปกครองนะครับนี่ต้องขอขอบคุณจริงๆครับกับการปราบปรามยาเสพติดครั้งนี้ครับ